สหพันธ์ช้างไทย ช่วยกันนะคะ ก็คืออันตัวเนี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยจริงๆแล้วเขา ก็เป็นลูกช้างแรกเกิดเนี่ยแหละ ซึ่งก่อนหน้าเขาจะเกิดเนี่ย ทุกคนก็หมอเริ่มได้รับแจ้งเนาะแล้วทุกคนก็เริ่มลุ้นกันแล้วว่าเอ้ยคุณแม่จะคลอดได้ไหมเป็นแม่ท้องแรกด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แม่สาวท้องแรกส่วนมากที่เราเจอปัญหาคือคลอดยากเนาะแล้วก็อาจจะคลอดออกมาแล้วทำร้ายลูก เดี๋ยวจะให้พี่เดี่ยว ช่วยเล่าคร่าวๆเนาะว่าเอ๊ะตอนแรกบุญรอดนี่เป็นมายังไงทำไมสุดท้ายเราได้เอาหมอคนนั้นคนนี้เข้ามาหาเนาะ
อ๋อ ก็คือน้องเมียไอ พอตื่นเช้ามาปุ๊บก็เห็นแม่เขาเนี่ยมีน้ำนมไหลไหลไหลติดตรงหน้าขาแสดงว่าจะถึงเวลาคลอดแล้วแล้วก็ดูอาการพออีกสักระยะไปสายปุ๊บก็มีอาการเลยครับชักดิ้นชักงอแม่หมุนซ้ายหมุนขวา
นะครับ เข้าไปเลยหมอ
รอเขาขี่ว่ารอ
พอมีอาการปุ๊บก็แม่เบ่ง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 เข้า
ที่นี่
นะ
เบ่งเข้าปุ๊บตอนนั้นคือยังไม่ได้มีหมอเข้ามาครับก็เป็นช่วง5 ทุ่ม น้ำคร่ำแตกน้ำคร่ำแตกปุ๊บก็แม่ก็หมดแรงทีนี้ก็ พอฉี่เช้าก็ติดต่อหมอเข้ามาใส่น้ำเกลือ ก็ติดต่อไปหาคุณหมอทิพย์ แล้วก็ มีคุณหมอบีมเข้ามาใส่น้ำเกลือให้ วันที่สองก็ใส่น้ำเกลือไปพอสมควร แล้วก็คุณหมอบีมก็ติดต่อทางไอ้ โรงพยาบาลกำแพงแสน อีกวันถัดมาก็หมอโรงพยาบาลกำแพงแสนก็เข้ามาก็มาตรวจล้วงพิสูจน์พอล้วงพิสูจน์ปุ๊บก็บอกว่าเจอลูกขวางคลอดยากนะครับ พอคลอดยากก็ทางโรงพยาบาลกำแพงแสนก็แนะนำว่า ให้ทำการขนย้ายต้องรักษาชีวิตแม่ไว้ก็คือต้องขนย้ายไปที่โรงพยาบาลกำแพงแสนเพื่อพาลูกช้างออกนะครับ เพราะว่าหมอคิดว่าลูกช้างเสียนะครับ เราก็ใจเสียนิดๆนะครับ แต่ก็ ไม่ครับก็คือไม่ทำตามหมอ เพราะว่าเราเคยเห็นเหตุการณ์นี้ช้างที่ในหมู่บ้านตอนที่เราทำงานอยู่ที่พุทธนาจักรก็มีประมาณ4 ถึง 6เชือกที่เราเคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ ถ้าน้องไม้ยังมีอาการเบ่งปุ๊บพอหมดแรงปุ๊บเราก็ใช้หมอ หมอก็จะใส่น้ำเกลือพอหลังจากนั้นอีกวันเราก็เริ่มพาเดิน
เนี่ย
เริ่มพาแม่ช้างเดิน
อันนี้อัดไว้ก่อนยังไม่อัพ
สังเกต
ครับ
ยังไม่อัพโหลด
พฤติกรรมว่านะครับว่า
เมื่อวานเป็น
แม่ช้างจะเป็นลักษณะไหน
วิดีโอธรรมดาอยู่
ปล่อยถูต้นไม้ด้วย แล้วก็เดิน
ถ้าไลฟ์สดมัน
พอปล่อยเดินปุ๊บกับควานแล้วก็เดินตามตูดปุ๊บก็จะสังเกตเห็นว่าแม่ช้างจะหยุดเป็นระยะ
ดำ อัพทีหลัง
ก็เหมือนกับลูกยังมีชีวิตอยู่ก็ต้องการมีดิ้นแน่นอน พอหลังจากนั้นปุ๊บเราก็พาขึ้นมาผูกตากแดดไว้ก่อนครับ ตากแดดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บเราก็เริ่มให้เล่นน้ำเริ่มให้เล่นน้ำน้องก็ กลิ้งไปกลิ้งมาพลิกไปพลิกมานะครับ ก็เหมือนกับร่างกายเหมือนกับจะบิดให้ลูกได้ที่ได้ทางครับ ประมาณสัก4 โมงกว่าๆปุ๊บก็ มีอาการฉี่เลยครับ แล้วก็เอามาผูกนี่ปุ๊บก็5 โมงบอกแต่ตอนนั้นคือ เรากลัวว่า แบบแม่จะไม่มีแรงดิ้นนะครับเราก็ใส่แค่ปลอกขาเราไม่ใส่พันธนาการเลยแค่ใส่ปลอกขาผูกสั้นๆปุ๊บ ก็บิดแค่2-3 รอบก็พุดออกมาเลยครับ
อืม
พุดออกมาปุ๊บก็ สังเกตเห็นว่าน้องก็ผิดปกติหลายๆเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องขาแผลตามตัว ก็ยืนไม่ได้นะครับแล้วก็แม่ก็ไม่มีน้ำนมอีก
อืม
เราก็ทำแบบทำไอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านก็คือไอ้เผือกไม้ไผ่ทำเผือกไม้ไผ่ก็ใส่ประมาณ2 เดือนแล้วก็มาดูเรื่องรักษาแผลของลูกแล้วก็น้ำนมของแม่ก็ได้ยาจากทางสหพันธ์มาช่วย
อืม
ครับ
ครับ
ก็จริงๆเคสเนี้ยค่อนข้างจะซับซ้อนเนาะแล้วก็มันเป็นเคสที่หลังจากที่หมอทางเชียงใหม่อะค่ะแถวทางเหนือเราเนาะจะมีการท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเพราะงั้นเราจะชอบเจอปัญหาเคส
ครับ
คลอดยากโดยเฉพาะในแม่ท้องแรกค่ะหลายๆครั้งจนเราก็ค่อนข้างจะแนะนำว่าเอ๊ะงั้นจริงๆอะอยากให้ได้รับการมอนิเตอร์การตรวจที่ค่อนข้างชัดเจนคุณหมอบีมก็คือเป็นจากโรงพยาบาลสัตว์พระขนุนเนาะเขาก็เลยแบบพยายามติดต่อสื่อสารเหมือนกันก็คือเอาจริงๆแล้วเคสเนี้ยถ้าสมมติว่าเจอหมอหนึ่งคน อาจจะเหมือนแค่ได้ให้คำปรึกษาเนาะได้ให้น้ำเกลือแม่แล้วก็จบแต่ว่าด้วยความ
ครับ
ที่เดียว
ที่เราเริ่มมีการติดต่อสื่อสารเราพูดคุยกันอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยกลายเป็นเคสที่ค่อนข้างจะมีคุณหมอเข้ามาร่วมให้ความคิดเห็นค่อนข้างเยอะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยที่มันดูแลได้สำเร็จอะส่วนหนึ่งก็คือ
แต่ก่อนแกก็อยู่ทำงานอยู่โฆษณาจักร เขาชักลูกเหรอครับอยู่สุรินทร์ ก็พ่อของเขาก็ ช้างแฝดจุมจิมอะ
พอทางเนี้ยต้องการอย่างพี่เดียวอะค่ะต้องการอุปกรณ์ในการทำเฟือก
พ่อเขาเอง ครับ ช้างแฝดจุมจิมอยู่สวนสัตว์เขาเขียว
ต้องการยาต้องการอะไรเงี้ยแล้วเราสมาคมเนี่ยก็มีงบบริจาคมา
เป็นช้างของเขาแต่ก่อนพ่อเขาขายให้
เราก็ส่งมาให้
สวนสัตว์
แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยปลายทางก็มีคุณหมอที่อยู่ในพื้นที่ที่ดูแลเบื้องต้นเรื่องช้างได้ค่อนข้างดีอยู่แล้ว
มาเร็วมาเร็วครับ
ใช่แล้วก็มาค่อนข้างเร็ว
มาเร็วทันใจ ครับ
เร็วมาก
ค่ะทาง
ก็
เลยเร็วมากเลย
นี้เองก็ดูแลช้างใกล้ชิด
แป๊บเดียวมาเลย
ใช่ก็เหมือนกับเอาใจใส่
ป่วย
มานอนเฝ้าด้วย
ด้วยเอะปุ๊บหาหมอก่อนเลยอันดับแรกคือต้องหาหมอใส่น้ำเกลือกันเลยขนาดบุญโลกออกตอน5
ค่ะ
โมง 3 ทุ่มวูบแล้วไม่ไหวแล้วไม่ลุกไม่อะไรให้หมอมาใส่น้ำเกลือถึงลุกได้ต่อ
โมบีมมาอยู่นี่จนรู้ใจกันแล้ว
มารู้ใจ
<laughs> มานอนกินอยู่นี่เลย
เนาะเพราะงั้น จริงๆแล้วในการจะช่วยช้างหนึ่งเคสแล้วสำเร็จกันเนี่ยค่ะก็อยากจะบอกเลยว่าจริงๆก็มาจากทั้งคนเลี้ยงด้วยเจ้าของอย่างเงี้ยอย่างเจ้าของเองก็ไม่ได้สามารถดูได้คนเดียวเนาะมี
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เพื่อนๆที่คอยช่วยด้วยคุณหมอในภาคสนามหรือว่าคุณหมอหน้างานนะคะที่เราเรียกกัน
อ่า
ซึ่งเอาจริงๆแล้วคุณหมอหน้างานเนี่ยตอนเนี้ยสมาคมก็กำลังพยายามติดต่อประสานงานให้เยอะขึ้นให้มีเครือข่ายมากขึ้น
แต่ก่อน นัด รับ
เพราะว่าจากที่คุณหมอส่วนมากอยู่ทางเหนือกันเนี่ย
นักอย่าง ทำเรื่องให้ที่
เราไม่สามารถมาหาได้รวดเร็วทันใจเพราะงั้นก็เราจะพยายามหาเครือข่ายของสัตวแพทย์ให้มากขึ้นนะคะ
ใช่ แต่ไร่นึงไร่ละ 1,000 900 ถึง 1,000 เพลงมันเนาะไอ้
แล้ว
ถามหน่อยว่าชื่อบุญรอดเนี่ย
ไอ้ถุง หน่อย
มีใครคนไหนคนหนึ่งเลือกหรือว่าทุกคนเห็นด้วยต้องกันเลยว่า
ไอ้ของนี้โป้นี่
ทุกคนเห็นด้วยนะครับ
ต้องชื่อนี้เลย
มันโป้
โอ้แบบ
ให้โป้
คือชื่อบุญรอด
3วัน4 แบบเป็น 4คืนนะครับ
เวลาเนี่ยมาเอลาพิจารณาที่หนึ่งนะ
อ่าฮะ
แบบตั้งชื่ออื่นไม่ได้เลย แบบออกมาแบบก็แบบ
เรื่อง แล้ว
ขาก็เอียงเข้าอย่างเงี้ยครับขาหน้าก็เบออกขาเอียงเข้า
คุยกับ ที่เบิ้งให้เขาจำโป้โดนอะไรกัน แล้ว
แบบดูไม่ได้เลยแผลเต็มตัวแล้วครับ
พี่เดียว ผ่านมากี่เดือนแล้วเนี่ยตั้งแต่
ความ
8 เดือนครับตอน
ต้น
เดือน
นี้แต่วันที่2ครับ
พี่ถามทิพย์หน่อยว่า8เดือนกับสภาพช้าง8 เดือนกับที่
ปีสุดท้ายเป็นปลายของ
น้องทิพย์เคยดูสังเกตมาเนี่ยวันนี้บุญรอดเขา
ทางไทยเลย
เหมือนหรือ แตกต่างจากช้างทั่วไปยังไงในอายุ8เดือนสำหรับช้าง
ค่อน ข้างที่จะมิตรกว่าคนอื่นมากๆ
จริงๆแล้วดูอ่ะแข็งแรงมากเนาะแล้วก็ค่อนข้างกระฉับกระเฉงนะคะ มีพฤติกรรมแบบเล่นอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาซึ่งก็เข้ากับวัยเขา แล้วก็ที่เมื่อกี้พี่เดี่ยวโชว์แล้วว่าอันนี้โชว์หน่อย ว่าเขาแบบงาออกเนาะ
โอ้
ซึ่งถือว่าเร็ว
เอาบน ค่ะ
ก็งาออกเนาะสองข้างฟันครบนะคะ สวยงามด้วยก็คือดูแลสุขภาพได้ค่อนข้างดีผิวอะไรก็ไม่มีเห่าไม่มีอะไรเลย คืออันนี้ต้องชื่นชมเจ้าของเนาะว่าทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยหน้าตารูปร่างคือสมบูรณ์ดี แม้จะอยู่ในภาวะโควิดนะคะ ที่เราบอกว่าขาดรายได้ขาดอาหารเนี้ย แต่ว่าทุกคนก็พยายามเลี้ยงดูช้างได้อย่างดีมาก
โชว์ฟันใหญ่เลยลูก
ตัวเดือหายคันที่กว่ากันแน่นะ
ก็
รู้เรื่อง
เมื่อกี้ถามกันดูว่าเอ๊ะแล้วช่วงนี้รับแขกไม่ได้ที่พี่เดี่ยวเอางบที่ไหนมาเลี้ยงดู
เอาไป
สองแม่ลูกนะคะ ก็คือจากการทำ YouTube เนาะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
จากการทำ channel แล้วก็มีคนที่คอยเป็น FC ที่คอยช่วยด้วย เพราะงั้นก็เอาจริงๆแล้วทุกที่ก็พยายามดูอยู่เหมือนกันว่าเราไม่มี
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
นักท่องเที่ยวแล้วเราจะทำ
จะรอดด้วยวิธีไหนทั้งคนทั้งช้างนะครับ
ใช่ ใช่
ครับใช้ชื่อช่อง channel ว่าอะไรนะพี่
เด็กชายบุญรอด family ครับดชครับดชบุญรอด
อ๋อ
family ก็ยกให้เขาหมดเลยชื่อก็แบบพร้อมใจกันตั้งให้เลยวันนั้น
อ่าฮะ มีผู้ติดตามอยู่
4,000 กว่าคนครับใช่ครับ
4,000 คน ผมว่า 3,990 คนนะตามช้างอีก10 คนนะ
ลองก่อน
เป็นแฟนของเจ้าของเพจ
มีคำถามจากในเพจค่ะถามว่าน้องอยู่ที่ไหนคะ
ก็ ครับ
อยู่ที่ สวนไทยพัทยาครับอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับผมนะครับ
ถ้าจะมาเยี่ยมนี่ติดต่อที่ไหนได้บ้างคะ
ก็พิมพ์ขึ้นมาเลยครับพิมพ์ในไอ้โทรศัพท์ก็ขึ้นมาเลยครับสวนไทยพัทยาครับ ก็จะขึ้นมาเจอกันที่นี่เลยครับ
ติดต่อมาเลยเบอร์โทรมาเลย
ผมเสริมนิดนึงว่าถ้ามาที่สวนไทยพัทยาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่น่าชื่นใจก็คือไม่ใช่แค่
คนมั้ง
แม่และลูก คู่นี้ของบุญรอดนะครับ น่าประทับใจมากคือมีช้างแม่ลูกอีกน่าจะประมาณ4คู่ไหม
สี่คู่ครับ
สี่คู่
อีก4 คู่
แล้วก็มีท้องอีก
แล้วก็มีในท้องอีกซึ่งผมเชื่อว่าไม่นานก็น่าจะมีข่าวดีแล้วก็ผมเชื่อว่าด้วยการเรียนรู้ของทีมแล้วก็ทุกๆคนที่เลี้ยงช้างเนี่ยปัญหาต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกับไอ้เจ้า
บุญรอด
จิ๋วน้อยบุญรอดเนี่ยก็อาจจะถูกแก้ไขนะครับแล้วก็หวังว่าการคลอดของท้องหน้าเนี่ยจะเรียบร้อยขึ้นผมก็อยากจะ บอกเลยว่าหนทางรอดของบุญรอดและหนทางรอดของช้างทุกๆเชือกที่อยู่ในประเทศไทยรวมถึงที่สวนไทยพัทยาแห่งนี้ก็คือการสนับสนุนนะครับการส่งกำลังใจแล้วก็
แม่ไม้ด้วยเนาะ สีทองเนาะแม่ไม้เนาะ ได้งูแม่ไม้ไหม ได้
การเข้ามาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองและครอบครัวนะครับโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะครับให้ลูกได้มีโอกาสในการเรียนรู้เรื่องช้างด้วยได้มาเห็น
มั่ม
ธรรมชาติได้มาเห็นความเป็นอยู่เพราะที่เนี่ยมองดูแล้วก็อยู่กันแบบเป็นครอบครัวของคนเลี้ยงช้างเลยนะครับ
เป็นกัน
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นการท่องเที่ยวจะ มีหรือไม่มีการระบาดของโรคโควิดจะยังคงต่อไปอีกนานเท่าไหร่เราไม่รู้แต่ที่รู้แน่ๆคือครอบครัวของ พี่น้องที่เลี้ยงช้างอยู่ที่นี่นะครับก็ไม่เคยห่างไม่เคยทิ้งช้างไปนะครับแล้วก็เจ้าบุญรอดนี่ก็
ครับ <laughs> ดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นเหมือนตัวขวัญนะครับเป็นตัวกำลังใจแล้วก็เป็นช้างนำโชคของที่นี่เลยด้วยซ้ำนะครับก็
ใจสู้ใจสู้มาก
ครับใจสู้ ที่บุญรอดใส่แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไรครับ
ใจสู้แบบปกติช้าง
ทำไมมันไม่หยุดเลยเนี่ย
ไอ ไอช้างที่เกิดใหม่นะครับมันจะมีไอถุงน้ำคร่ำนะครับมันก็จะมีที่
อ่า
ตัวเนี้ยที่แตกสองครั้งในถุงน้ำคร่ำใช่ปกติคือออกมาปุ๊บเขาก็ถ้าโตเตโอเตก็จะขี้ออกใช่ป่ะแต่เนี่ย
ในถุงอ๋อ ค่ะใช่
ออกมาแล้ว
แตกสอง ครับ
อืม จริงๆก็พร้อมออกมาแล้วแหละ
ใช่ครับแค่ช่วงขาขวางไว้
จริงๆพี่ว่าท
แต่ดีมากเลยที่ออกเองได้
ี่ทิพย์ฟังอ่ะตอนเราเล่ามันเล่าเหมือนเรื่องสนุกแต่ถ้าถามในมุมหมอทิพย์นะ ในรอบ2 ปีที่ผ่านมาน่ะ คือเห็นแล้วทั้งเศร้าทั้งเสียใจทั้ง เป็นหนึ่งในทีมหมออีก10 กว่าคนที่ผ่านเหตุการณ์ประเภทนี้แล้วก็ต้องพยายามช่วยชีวิตแม่โดยการผ่าตัดแล้วก็ดึงซากลูกออกมาเป็นเรื่องน่าเศร้ามากแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราของบุญรอดเนี่ย พูดจริงก็ไม่ผิดจากตัวที่เคยคลอดไม่ออกมาหลายๆเชือกเลยนะแต่ว่าน้องออกมาแล้วแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่นะครับก็ มานะครับส่งเสริมแล้วก็ให้กำลังใจกันแล้วก็ใช้พื้นที่นี้ใช้ สวนไทยพัทยานะครับ
อะไร
ในเป็นจุดที่เราพาครอบครัวมาเรียนรู้เรื่องช้างแล้วก็ให้กำลังใจคนเลี้ยงช้างด้วยกันนะครับ
นี่น่า
เดี๋ยวทีมสมาคมเดินทางต่อเพราะว่าเราจะไปพบช้างอีก 2-3 จุดนะครับแล้วก็จะไปเยี่ยมช้างที่เราเคยติดต่อและให้ความช่วยเหลือนะครับสำหรับวันนี้ก็ส่วนหนึ่งที่หมอทิพย์มาทำหน้าที่ก็คือการเข้ามารีวิวมาตรวจนะครับแล้วก็มาเช็คนะครับพบอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้ก็เป็นกล่องยานะคะที่ทางสมาคมสหพันธ์ช้างไทยเนาะร่วมกับคณะสัตวแพทยศาสตร์มช.นะคะ ตัวศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็ Asian Elephant Support เราทำเป็นกล่องยาและเวชภัณฑ์สำหรับช้าง อันนี้แจกทั่วประเทศนะคะ ตอนนี้ก็มาเช็คกันว่าเอ๊ะที่นี่เหลือยาอะไรยังไงบ้างนะคะ เพราะว่าทางสมาคมตอนนี้มีงบประมาณยาที่เดี๋ยวเราจะ
จำเป็น นี่
ฮะ
ซื้อยามาเติมให้นะคะ
ยาทานนี่มัน
เป็น
ก็
ยาทานเลาะดัน
เป็นเหรอผม
รวมๆแล้วตอนนี้ก็ยังเหลือพวกยาทิงเจอร์นะคะผ้าก๊อซ
เข้าไปคุยเรื่องยาเมื่อกี้หน่อยเดี๋ยวว่า
ยาอะไรที่ต้องจำเป็นต้องใช้
ยาตานะคะแล้วก็น้ำเกลือล้างแผลอีกนิดหน่อยเนาะ ยาแก้ท้องอืดแต่ตอนนี้ที่คุยกันกับพี่ควานแล้วเนี่ยว่าต้องการพวก
นี่ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะเว้ย
ยาถ่านครับ
ยาครีมทาน
แม่ตาไปบังไป
ยาผงถ่านแล้วก็ยาครีมเหลือง
นะคะ แล้วก็ ยาครีมสีเหลืองเนาะแบคคาซิน
แล้วก็ยาล้างแผลสด
ค่ะ แล้วก็มีพวกน้ำมันนวดนะ
ครับผม
ค่ะ ก็เดี๋ยวทางสมาคมก็จะหาซื้อแล้วก็เดี๋ยวส่ง
ไม่ใช่กันลงไหม
แต่สำคัญมากๆคือยาถ่านเพราะว่าช่วงนี้ลูกช้างมันตายเยอะเราต้องการยาถ่าน
ได้ เนาะ
ให้ช้างใหญ่ช้างอะไรบางอย่าง
มีทั้งยาถ่านแล้วก็เดี๋ยวจะส่งเป็นพวกยาต้านไวรัส
ครับแล้วก็
ค่ะเราแต่ว่ายาทุกชนิดเนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็ปรึกษาคุณหมอก่อน
ยกยาล้างแผลสด
อย่างที่นี่ก็เป็นคุณหมอบีมเนาะก็ให้ปรึกษาคุณหมอบีมเป็นหลักก่อนได้
ครับ แล้วก็อีกอย่างก็ยาฆ่าหนอน
ได้ค่ะยาฆ่าหนอนเนาะ
ครับ แต่ว่าที่นี่มันมีแต่ขวดเล็กสีแดงที่เราไปซื้อตามร้านมันไม่ตาย
ค่ะ อ๋อ
มันไม่เหมือนอะไรนะยี่ห้อสมัยก่อน
<laughs> นี่คนเอกสาร
อันนั้นตอนนั้นมันดี
เดี๋ยวลองหาให้ค่ะเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายากยาบางตัวมันอาจจะเปลี่ยนยี่ห้อ
เอกสารมันดี เอกสารนี่หาทุกวันนี้มันมีแต่ขวดแดงขวดแดงมันไม่ตาย
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวยาฉีดเนี่ยหมอจะฝากไว้ที่สัตวแพทย์ในพื้นที่
มันดีนะ
แล้วก็มีปัญหาอะไรรู้สึกสงสัยไม่มั่นใจเรื่อง
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผม
ลากันด้วย
น้องน่ารัก
อันนี้เก้าวัน
<laughs>
อันนี้7 7 8 วันเท่านี้เนาะ
อันนี้จะยังกินไหมเนี่ย
แฟนเพจสมาคมนะคะ ถ้าอยู่แถวแถวชลบุรีนะคะมาเยี่ยมแวะบุญรอดได้
ออกง่ายตัวนี้ออกง่ายตัวนี้ออกง่าย
อายุเท่าไหร่นะคะบุญรอด
8 เดือนครับ
8 เดือนอยู่เลยค่ะ
เอ้ยจริงเลี้ยงช้างมาหลายตัวนะเห็นลูกช้างมาไม่เคยเห็นนะ8
กินกล้วยได้แล้ว
เดือนออกมา
แต่จะต้องปอกเปลือกให้
เคยแต่ว่าปีครึ่ง
อันนี้โผล่มาตั้งแต่5 เดือนครับโผล่ที่หลุดออกมาครับแล้วก็เพิ่งเลื่อนลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ก็แปลกมีความพิเศษแปลก พ่อก็16แม่ก็16ลูกมา18ครับเล็บ
ไม่ใช่โอ้
ก็ดีนะก็ดี
ยแม่
อาทิตย์อ่ะ บายบายหน่อยบายบาย
ทนมาก บ๊ายบาย
ฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมช่องเด็กชายบุญรอด family ครับผมสวัสดีครับ